สวัสดีครับกระแสข่าวดัง มาแล้วครับ เปิดใจหลังรู้ว่าป่วย โย ทัศน์วรรณพูดครั้งแรกหลังรู้สรพงศ์ชาตรีพ่อของลูกเป็นมะเร็งปอด นักแสดงรุ่นใหญ่โย ทัศน์วรรณส่งความห่วงใยถึงสรพงศ์ชาตรีพ่อของลูกสาวที่กำลังป่วยด้วยโรคมะเร็งปอดและรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลขณะนี้ว่า อยากให้เข้มแข็งที่ผ่านมามีนักข่าวโทรสอบถามตนและลูกสาวเยอะมากเพื่อถามไถ่อาการแต่ตนไม่ทราบรายละเอียดทราบเรื่องจากข่าวเช่นกันเลยไม่สามารถบอกอะไรได้เพราะไม่ได้เป็นคนดูแล กลัวพูดไปแล้วอาการไม่ตรงกับความจริงให้ไปถามท็อปไทยบรรลือฤทธิ์จะดีกว่า ยอมรับว่าตอนทราบข่าวก็ตกใจเพราะปกติเขาเป็นคนที่ดูแลสุขภาพอย่างดีแข็งแรงตอนนี้ยังไม่ได้คุยกับลูกเรื่องไปเยี่ยมเพราะสถานการณ์โควิดด้วยกลัวจะทำให้อาการทรุด อดีตที่ผ่านมาไม่ได้โกรธหรือมีอะไรติดใจกันสามารถร่วมงานกันได้ที่ผ่านมาก็เคยมีงานร่วมกันหลายครั้งเคยมาเล่นละครที่ลูกสาวเป็นผู้จัด ก็ขอฝากให้เข้มแข็งเพราะทุกคนส่งกำลังใจ ขอให้หายไวๆ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ